สุกแล้วสุกแล้วพี่น้องแกงส้มปลาทูนึ่งกับยานัดอ่าแล้วก็มาเกลือพี่น้องเออสุดจ่อยแล้วพี่น้อง วัดดีพ่อแม่พี่น้องให้ปีทุกคนมาพบกับจองบ่าวทิศ Channel เหมือนเดิมพี่น้องมาเอาทักเมนูเหลากับกำพี่น้องเออมาเลยวัตถุดิบบ่าวทิศเกลืออะไรพี่น้อง เครื่องแกงส้มแต่เด่นเครื่องแกงส้มพี่น้องใส่เกลือไว้บ่อยแล้วนะพี่น้อง กระน้ำต้มเน่าพี่น้อง แล้วก็นี่ลูกเกลือบ่าวทิศกว้านเจน้ำเกลือไว้แล้วพี่น้องแล้วก็ปลาทูนึ่งพี่น้อง แล้วก็นี่ จับปลารสพี่น้องพี่น้องอย่านั้นพี่น้องอย่ามันร้อน แกงส้มปลาทูนึ่งกับไอ้ ยานัดแล้วก็ลูกเกลือพี่น้องมาแล้วพี่น้องบาดตั้งน้ำมาเลย ลงตี ใส่เครื่องกันเลยพี่น้อง ฮ่ายออกเมนูแล้วพี่น้องให้ทุดรอยแล้วอ้อมตามบันเจ็ดบันแล้วพี่น้อง อืมล้างตัวหน่อยๆพี่น้องเออ อ่าออกชุดลาวพี่น้อง รอยลาวพี่น้อง ลงวันละกิบวันละกิบพี่น้องละเมนูวันละเมนูพี่น้อง ให้พี่น้องรับชมกินข้าวได้นอนรับเบิกความมันเติงพี่น้อง พี่น้องเอฟซีทุกคนพี่น้องเออ เอาพี่น้องเดี๋ยวคอยเราคอยมาให้น้ำแกงปรุงเครื่องไล่เราคอยมาใส่ปักกันต่อเดียวพี่น้อง มาพี่น้องมาน้ำแกงปรุงกักลักพี่น้องเออ เรามาใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมมาพี่น้องเออปลา ถูนึ่งไปเลยพี่น้อง ได้ตะกองอ่ะ อ่าเตียนตามด้วย ลูกเกลือพี่น้องบาริดล้างเรียบร้อยนะพี่น้องนะมือบาริดล้างเรียบร้อยแล้ว ส้มปักรวมใส่จับปลารสกันอย่านัดกันพี่น้องเออหนังงะลาวเมนูนี้วันเย็นพี่น้อง บาริดจอบแกงต้มพี่น้อง อ่ะ
ไอ้ถุงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไหวใจอย่านัดเลยกับไม่ต้องใจก่อนเดี๋ยวจะรอไอ้ไอ้ไอ้นี่เปลือยก่อนพี่น้องไอ้ลูกเกลือเปลือยก่อนแล้วก็เราก่อนมาใจอย่านัด แล้วก็มาได้เครื่องปรุงกันต่อเดียวพี่น้องเดี๋ยวรอไอ้เดือดสักทีก่อนพี่น้อง มาพี่น้องมาเดี๋ยว ไอ้เราไอ้ลูกเกลือกระทุกแล้วพี่น้องเอออะไรงังบา แล้วก็ใจ จับไปเลยพี่น้องอย่านัดไปเลยพี่น้อง อ่ะอย่านัดพอเลื่อมนี่พี่น้องร้อยพอดี เดี๋ยวเรามาได้เครื่องปรุงกันเลยพี่น้อง น้ำต้มน้ำเราไม่ต้องใจหมดนะพี่น้องนะบาริได้ปรุงก่อน ก็มาจิ้มกัน ต่อเดียว เดี๋ยววันนี้ก็มาจิ้มเลยแต่เราได้เครื่องปรุงเลยพี่น้อง แกงต้มก็บาริจะได้น้ำตาลนี่พี่น้องน้ำตาลจีบ รสชาติมันจะเข้มข้นว่าน้ำตาลทรายพี่น้อง โรยเลยเลยรสชาติ ติดลงไป ตามด้วย รสดีพี่น้องเออบอมลงไป อ๋อ หยิบปิด แป้งว่านพี่น้องใส่หมาเทบหมาเทบน้อยเทบน้อยว่ำลงไปพี่น้อง เกลือพี่น้อง อ่าว่ำไปไอ้แกนมากิดว่ำไปเลยพี่น้อง อ่า นี่ตีเด็ดพี่น้องเออ ไปมันหอมน่ากินพี่น้องแรมปลา ไป จิ้มแรกก่อนนะกิดดิเก็บลง ลองจิ้มแรกก่อนนะกิดพี่น้อง บอดีเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวก่อนมาเลยล่ะ เราลากินกันเลยพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้วพี่น้องแกงส้มปลาถูนึ่งกับยานัดอ่าแล้วก็มาเกลือพี่น้องเออสุดจ่อยแล้วพี่น้องมาพี่น้องมา สุกแล้วก็ กินกันเลยพี่น้อง อ้ายเลยจำจำพี่น้องเออทุกแล้วเหมากูลูกตัวจ้าพี่น้อง ออมรามบานเจ็ดบานลาวพี่น้องเออแกงส้มปลาถูนึ่งใส่ผักรวมลูกเกลือ สับปะรดพี่น้อง อ้ายมาตามพี่น้อง วันที่กินข้าวเลยพี่น้องเดียว อืม สวย สวยไหม พี่น้องลองมาทำกินเล่พี่น้องนะมาที่จำไปติดตามมาพี่น้องนะ ลองมาทำกินเล่พี่น้องด้วย รุดเลยพี่น้อง วิธีทำบัตรก็ทำมาแล้ว ลองเล่พี่น้อง ได้ปักได้ก็ได้ปักนวมพี่น้องบัตรมีปักไอ้นี่ได้ปักอันนี้ปักได้ลูกเกลือ ก็อย่างนั้น เอาพี่น้อง เรามาทำกินเล่นนะพี่น้องนะเมนูนี้นี่เด็ดเหมือนกันพี่น้องกับข้าวบ้านบ้านกับข้าวปืนบ้านเราพี่น้องเอ้ย ก็ปุ่นก็ปุ่นพี่น้องเอฟซีทางไม่ของเขาพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวทิศตลอดเลยมาพี่น้อง ว่ากดไลค์กดแชร์กดตามเราด้วยกันพี่น้องนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้องแหล่คลิปหน้า บ่าวทิศเอาเมนูได้มากว่าปีกว่าน้องหลาวรอรับชมต่อพี่น้องนะคลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนก็เจอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง